ว่าท่านเสด็จมาอย่างไรเหล็กไหลมีทั้งหมด ห้าสิบเก้า ชนิด แต่ถ้าวันนี้เอามาบรรจุในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนื่องจากพี่เล็กเองจิตศรัทธาในเรื่องขององค์องค์พญานาค นะคะก็เลยเห็นเห็นเห็นคุณป๊อปนะคะต้องการที่จะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้ที่วัดป่ามะม่วงชัยนี้นะคะพี่เล็กก็เลยสละนะคะในสิ่งที่มี อยู่ของตัวเองแล้วก็มีญาติธรรม ช่วยมาด้วยอีกส่วนหนึ่งก็คือทั้งหมดนี่ก็คือเหล็กไหลที่เราไปอัญเชิญกัน นะคะลงมาไม่ว่าจะเป็นลูกแก้วที่เห็นเนี่ยดูเหมือนลูกเลียด
ใช่ครับเหมือนลูกนักสนุกเกอร์นะครับผมเป็นนักสนุกเกอร์นะอันนี้เหลืองเขียวช็อกน้ำเงินชมพูดำแต่ว่ามีใสกว่านะอันนี้แดงเนี่ยหนึ่งแต้ม นะอันนี้อันนี้เขียวนี่
อันนี้อันนี้
บ้านห้วยการเหลือง
แก้วอัญ
สาธุครับ
เชิญมาอย่างนี้เสด็จตกลง
เดี๋ยวก่อนที่เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าคำว่าเหล็กไหลเนี่ยบางคนเนี่ยเข้าใจเนี่ยคืออะไรอ่ะแล้วทำไมถึงมีความเป็นบุญญาฤทธิ์ขององค์ย่อครับ
ไม่พี่เล็กไม่รู้จะพูดตามความเชื่อของตัวเองแล้วกันนะคะว่าตัวเองมาอย่างไรนะคะก็เหล็กไหลเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นอริยภาพที่เกิดจากถ้าเรามองในแง่วิทยาศาสตร์อาจจะมองว่าเป็นเป็นเป็นหินเป็นแร่แต่แต่จริงๆแล้วเนี่ยเหล็กไหลเนี่ยให้มาจากเทพเทวดา ท่านประทานให้เรานะคะเพื่อให้เราได้ต่อยอด นะคะก็คือเราเอามาบูชาแล้วเหล็กไหลเนี่ยเขาก็มีอิทธิฤทธิ์มากมายในตัวเขาเองตามความเชื่อ โดยส่วนตัวในสิ่งที่ใช้มาหรือว่า ช่วยมาเนี่ยคือเขาช่วยเราได้ในทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสังขารไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงาน คือทุกอย่างเราขอท่านได้ นะคะและสิ่งเหล่านี้ ไม่มีใครเอาไปหล่อไปหลอก แต่ว่าเขาเสด็จด้วยมา อย่างเห็นตัวอย่างง่ายๆอันนี้นะคะเราเรียกว่าเหล็กไหลโกดปี
ถ้าท่านใดอยากจะมารับชมก็รับชมได้สดๆตรงนี้เลยนะครับเป็นบุญตาของท่านนะครับไม่ใช่ง่ายๆนะครับว่าใครจะได้มาเห็นมาเลยนะครับเจ๊นุ้ยอยู่ไหนครับเจ๊นุ้ยครับมาด้วยครับผมจะไปดูหนังก่อนครับหนังภาพยนตร์พระศรีวลีที่ทุกท่านรอคอยนะครับนี่ครับเจ๊นุ้ยด่วนเลยครับมารับรับหน้าที่เพิ่มเติมนะครับว่านี่มีความรู้เพราะว่าผมจะบอกว่าเจ๊นุ้ยคนเมื่อกี้เนี่ยที่แบบรางวัลที่หนึ่งเย้รู้ไหมครับอดีตเจ้าว่ายี่สิบพรรษาอ่ะรับเรื่องต่อเลย
รับเรื่องต่อ
บางคนบางคนนะคะหามาทั้งชีวิต หามาทั้งชีวิตไม่เคยเห็น โอ้หนักมากเลยขอบคุณมากเลยค่ะ บางคนหาหามาทั้งชีวิตเลยนะคะ เหล็กไหลเนี่ยมีคนตามหาทั้งชีวิตเขาบอกว่าไม่มีจริงแต่พี่เล็กเห็นกับตาตัวเอง ตัวเองจริงๆแล้วก็ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้แต่ว่าได้มีโอกาสไปเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์สมพร นะคะที่พิพิธภัณฑ์เหล็กไหลแล้วท่านก็เมตตามากให้ไปร่วมอัญเชิญด้วยเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ลงมาที่เราเห็นไม่ใช่มีแค่นี้มันมีมากกว่านี้อีกนะในสิ่งที่ใส่อยู่ที่ตัวเองก็ดีหรือฝังอยู่ที่ในตัวเองก็คือล้วนจะเป็นเหล็กไหล
ผมเคยไปกราบหลวงตาหลวงตาสมพรนะฮะ
หลวงพ่อก็พอหาท่านยังไม่ได้ชรา
หลวงพ่อวัดสุทธิวนาราม
ไม่ใช่ค่ะหลวงพ่อสมพรอยู่สำนักป่าพระธรรมยานุนีที่นครปฐม
นครปฐมสาธุครับท่านท่านเด่นเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
ท่านเก่งเรื่องนี้เลยโดยเฉพาะเลยค่ะนะคะท่านเชิญเหล็กไหลได้อย่างนี้นะคะอันนี้เรียกว่าเหล็กไหลโกดปีถ้าเรารู้จักเรื่องเหล็กไหลเนี่ยคนที่ตามหาเนี่ยจะตามหาเม็ดนี้เลย เพราะว่าถือว่ามีพุทธคุณครอบจักรวาลแคล้วคลาดปลอดภัยหน้าที่การงานโรคภัยไข้เจ็บได้ทุกเรื่อง
สาธุครับนิดนิดหนึ่งครับพี่คือ พูดถึงราคาไม่ต้องพูดถึงเลย
ราคา
ผมพูดถึงคุณค่า
คุณค่า
คิดยังไงครับถึงเอามาไว้ที่วัดป่าม่วงมีชัยเอางี้ดีกว่าคำถามง่ายๆ
เอ่อก็คือจริงๆแล้วพี่เล็กบูชาสิ่งเหล่านี้มาเยอะมาก แล้วเราเองก็มีจิตศรัทธาในองค์ปู่พ่อพญานาคทุกทุกพระองค์นะไม่ว่าจะพระนามใดก็แล้วแต่ ในนี้เราเองก็เห็นว่าเอ่อทางวัดเนี่ยมีการที่จะสร้าง องค์พญานาคแล้วก็มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ นะคะซึ่งทางนี้เนี่ยก็คงยังไม่มี ก็เลยคิดว่าเอาตรงนี้ลงมาบรรจุเพื่อให้ชาวบ้านแถบนี้ได้ใช้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ในการดื่มกินอาบหรือไปเป็นเอาไปทำน้ำมนต์อะไรก็แล้วแต่
คือคือ
คือตัวน้ำพุทธมนต์เนี่ยนะครับโดยตัวน้ำพุทธมนต์อยู่แล้ว
ก็เป็นน้ำแร่
ใช่เป็นน้ำแร่เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะครับสามารถดื่มกินได้แล้วบางที่รักษาโรคได้ด้วยนั่นก็เป็นความเชื่อ
ใช่ค่ะ
นะครับนอกจากเอาไปประพรมเอาไปกำจัดสิ่งชั่วร้ายนะครับดื่มกินได้ด้วย
ใช่ค่ะอันนี้เป็นความเชื่อโดยส่วนตัวว่าใช้ได้แน่นอนสำหรับเหล็กไหลคือจะเพิ่มพุทธคุณในเรื่องของบ่อบ่อน้ำที่มีอยู่ ให้เป็นอะไรที่มากกว่านั้นเพราะว่าจริงๆแล้วในทุกๆองค์แม้กระทั่งเล็กๆอย่างนี้นะคะอันนี้คือเหล็กไหลแก้วนะคะลงมาแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้หล่อ ไม่ไม่ใช่แก้วที่เราไปเป่าเป่ากันมานะคะอันนี้เชิญลงมาลักษณะแบบนี้เลยอันนี้จะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมีในทุกๆองค์เลยหมายถึงมีเทพเทวดารักษา ที่เลือกเอาเหล็กไหลแก้วมาโดยเฉพาะเพราะว่าเหล็กไหลแก้วเนี่ยเทพเทวดาที่รักษาท่านก็คือองค์พญานาค นะคะเป็นสายยานโดยตรงของพญานาคเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ดีแน่นอนรักษาธาตุกายสังขารได้นะคะตัวเหล็กไหลอันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลแล้วแต่ความเชื่อแต่ว่าทุกอย่างบอกได้เลยผลจะเกิดขึ้นกับเราได้ก็คือต้องมีจิตศรัทธา
พี่เล็กจ๋า ที่เจนุถืออยู่ตอนนี้นะครับมีหลายรูปแบบมีหลายขนาดพี่เล็กช่วยแนะนำนิดนึงครับเพื่อให้พุทธศาสนิกชนที่ชมเราอยู่ตอนนี้ได้เข้าใจ
ตัวนี้องค์นี้เด็ดมากเมื่อกี้นี้มีน้องร่วมมาด้วยก็มอบให้นะคะตัวนี้เราเรียกว่าเหล็กไหลเป็นลูกเป็น แก้วบำเพ็ญเพียร
สาธุครับ
แก้วบำเพ็ญเพียรเนี่ยถือเป็นอริยชาติที่หายากมากนะคะท่านลงเสด็จมาอย่างนี้เกิดจากฤาษีที่บำเพ็ญตบะบำเพ็ญเพียรมานาน แล้วท่านมอบให้เพื่อมาบรรจุในบ่อน้ำนี้ด้วย นะคะขอทุกคนสาธุการร่วมกันเลยนะคะโมทนาสาธุนะคะ
สาธุครับ
แล้วก็จริงๆแล้วเด็ด
เด็ด
เด็ดหมดเลย
เด็ดหมดเลย
นะคะพวกลูกแก้วนี้ก็ล้วนแต่เป็นสายยาขององค์พญานาคทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มันบรรจุในนี้บอกเลยว่าภาพโดยรวมอันนี้ อย่าไปมองว่าราคาเท่าไหร่เพราะว่าพี่เล็กก็ไม่อยากจะบอก
ครับพี่เล็ก
นะคะแต่ว่าพี่เล็กก็มีจิตศรัทธาถ้าอยากให้ที่วัดแห่งนี้วัดป่ามะม่วงมีชัยที่นี่ท่านชาวบ้านแถวนี้ได้ใช้น้ำพระพุทธมนต์ในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยให้เกิดเรียกว่าอานุภาพมากขึ้น เพราะว่ามีอริยธาตุบรรจุอยู่ด้วย
ครับผมนี่นี่นี่เป็นความศรัทธาของพี่เล็กนะครับนุถือบุญอยู่นะค่อนข้างหนัก แต่ว่าสาธุครับอันนี้เรียกชื่อรวมๆพี่เล็กครับเล็กรุ่นเล็กรุ่นใหญ่มีทุกรูปแบบเรียกชื่อโดยรวมว่า
ก็คืออริยธาตุเหล็กไหล
อริยธาตุเหล็กไหลท่านผู้ชมครับต้องสาธุนะครับเจนุเป็นคนมีบุญนะได้ถือไว้ด้วย สาธุครับ
ขอร่วมสาธุด้วย
เอาเอาท่านผู้ชมจ๋าร่วมสาธุพร้อมกันครับสาธุโอ้ได้บุญมาสาธุ สาธุทั้งหมดนี้ทั้งหมดนี้จะอยู่ที่วัดป่าม่วงมีชัย
ต้องค่ะ
ขอบคุณพี่เล็กมากครับ
พี่เล็กมีเสริมให้ เมื่อเราได้ใช้บ่อนี้แล้ววันหนึ่งที่เราสร้างองค์ปู่เสร็จนะคะพี่เล็กก็จะเอาลูกแก้วเหล็กไหลมาบรรจุในปากขององค์พญานาคด้วย รวมทั้งเอ่อก็คุยกับคุณป๊อปไว้ว่าจะสละสมบัติส่วนตน
สาธุสาธุ
พาลูกแก้วดวงใหญ่ๆมาให้ที่วัดป่ามะม่วงมีชัย
ครับผม
อีกสักเก้าลูกพ
ยกท่วมหัวกันครับยกท่วมหัวกัน
นะคะเก้าลูกเก้าสีนะคะเป็นนพเก้านะคะทั้งหมดจะเป็นเหล็ก ที่ไปอัญเชิญมา รับรองได้ว่าไม่ใช่ลูกแก้วจีน ไม่ใช่แก้วเป่า อ่าไม่เชื่อทดสอบพลังกันได้
นี่สาธุครับ เอาเป็นว่านะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ถืออยู่ในมือนะครับ จะอยู่ที่บ่อน้ำพระพุทธมนต์นะครับที่วัดป่าม่วงมีชัยด้วยต่อไปนะครับน้ำพระพุทธมนต์เนี่ยนะครับใสสะอาด เราสามารถนำไปดื่มไปกินได้ เราสามารถนำไปรักษาโรคภัยได้แต่ต้องเน้นครับนี่คือความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เอาเป็นว่าใครเชื่อคนนั้นก็ประสบความสำเร็จครับ เชื่อแล้วคุณจะทำได้ แต่ถ้าคนไม่เชื่อก็ขอให้เป็นไปตาม ขอให้เป็นไปตามคติของตนเองก็แล้วกันเนาะเป็นไปตามกรรมของตัวเองครับ เอาเป็นว่าขอบคุณพี่เล็ก สาธุให้พี่เล็กดังๆครับทุกท่านครับ สาธุขอบคุณมากครับ
สาธุ อนุโมทา